ผ่านแล้วมันเฮ็ดได้สั้นมันได้แปด
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอด
สองร้อยมันก็ได้
ตุ๊กตุ๊ก ชาแนลจะพาท่านผู้ชมมาติดตามเลขธูปของแม่บัว ซึ่งได้เข้ามาแล้วสี่งวด งวดนี้ เป็นงวดที่ห้าซึ่งแม่บัวก็ได้จุดเมื่อคืนนี้ในคืนวันพระ ไปค่ะไปติดตามชมกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นเลขตัวไหน
กราบสวัสดีครับแม่บัวกราบสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ก็ได้ยินข่าวว่า จุดธูปเสี่ยงทายขอน้ำปูอีกบ่เมื่อคืนนี่
ขออยู่เมื่อคืนนี่
มันเป็นวันหยังคือได้ขอเพิ่นไว้แท้
เพิ่นเป็นวันพระ วันพระใหญ่
มันพะใหญ่
แม่น
โอ
ขอต่อ้งวด
อืม
งวดก่อนมันถือตัวใดงวดก่อนนี่
งวดก่อนนี่มัน จุดได้มัน ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสามแต่ว่าความฝันบ่เข้าเนาะมัน
แม่นศูนย์ห้าสาม ความฝันบ่เข้าเข้าแต่
มันมาเข้าธูป
ธูป
แต่ว่าตามที่แม่บัวเว้าสามสี่งวดที่ผ่านมามีแต่ธูปแม่นบ่
แม่นมีแต่ธูป
อืม
โต
ก็
ช่วงนั้นที่โตที่มันเข้าคักๆนั่น สามหกแปดนั่น
โอ้งวดนั้นเข้าเข้า
อืม
เข้าเข้าสามตัวออกมันก็ออกทั้งล่างทั้งบน
สามตัวเลย โอ้ยบ่แม่น โอ้มันออกทั้งล่างทั้งบนมันได้สามหกกับกับหกแปด
แม่น
เพราะว่างวดนั้นมันออกศูนย์หกแปดเนาะ
แม่น
ศูนย์หกแปดแล้วก็สามหก
ศูนย์หกแปด
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ ท่านผู้ชมเห็นบ่ธูปเสี่ยงทายที่มันหักปลายหักนั่นครับท่านผู้ชม คือตัวนั้นล่ะแม่บัวเพิ่นเพิ่น จุด งวดที่ผ่านมาครับตัวที่แตกหักออกไปนั่นเป็นเลขศูนย์ครับ แล้วก็ห้าสาม ถ้าแม่นตัดเลนเอาตั้งแต่ธูปเสี่ยงทายตัดเลนก็ถูกแน่นอนครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
จุดแล้ว
ขอต่องวดเลย
ขอต่องวด
อืมขอต่องวดเลยครับท่านผู้ชม
เขามานี่สี่งวดห้างวดแล้วนี่นี่จะเป็นงวดที่หกนี่คืนวันพระนี่
อืมงวดที่หก แต่ว่าส่วนมากคนก็บ่ค่อยได้สนใจเป็นธูปเสี่ยงทายเนาะมีแต่แต่แต่สนใจแต่ความความฝัน
แม่น บ่ค่อยสนใจสนใจแต่ความฝัน
สนใจแต่ความฝันแม่บัว ความฝันก็บ่เข้าอีหลีครับท่านผู้ชมแต่มาเข้าเป็นธูปเสี่ยงทายเนาะ
แม่น
ครับมื้อนี้
เมื่อคืนนี่ก็จุดธูปก็เลยขอเพิ่น
อืม
ขอเพิ่น ถ้าเป็นถ้าเป็นเลขธูปยังท้ายงวดนี้นะขอให้ เขาไปฝัน
ไปเข้าฝัน
ไปเข้าฝัน
ไปเข้าความฝันไปบอก
อืม
ให้ไปบอก
อืม
ว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้สิเข้าอีกบ่
เมื่อคืน เมื่อคืนนี่ปู่เพิ่นไปหาอยู่บ่ล่ะเพิ่นไปเข้าฝันอยู่บ่คะ
เข้าฝัน
ฝันว่าจั่งใดฝันดีอยู่บ่
ฝันดีอยู่จักสิว่าดีบ่ดีแต่ว่าฝันว่า อธิษฐานว่าปู่ถ้าเลขงวดนี้เข้าก็ถ้าเข้าเลข ธูปนี่ก็ขอให้ได้ฝันว่าได้อยากได้กินแหน่เด้อ
อืม
ก็เลยฝัน
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า ไปบ้านเก่าอีกแล้ว บ้านเก่าน่ะคือ เป็นคือผีปราสาทนี่ล่ะ
อืม
มีแต่คนเฒ่าคนหยังอะนะ
อืม
เต็มบ้านอยู่แล้วก็แม่บัวนั่นก็เอาสิเอาเห็ดไปขอข้าว เห็ด เห็ดหูหนู
ไปแลกข้าวแม่นบ่คะ
ไปแลกข้าว
อ
อืม
บัด
ืม
ยายผู้หนึ่งก็เลยว่ามาแม่แม่สิเอาไปแลกให้
อืม
ไปแลกข้าว
อืม
ไปแลกข้าวบ้านหลังนั้น หลัง หลังนั้นมันมีคนตาย เห็นแต่เป็น เป็นงานศพนะ
อืม
อืม
ไปแลกเอาข้าวเอาเห็ดไปแลกเอาข้าวบ้านหลังคนตายนะ
อืม
งานศพหรือเลขมันสิตายหรือมันสิอยู่บ่
อืม
แม่บัวคิดว่าบ้านเพิ่นก็เอาข้าวมาให้ห้ากระสอบ
โอ้ เขาก็ได้
ข้าวก็ได้ เพิ่นไปแลกมาให้ได้ห้ากระสอบ
เออ
อืม
ก็เลยเอารถพ่อเทืองไปแก่เอา
แน่รถพอเที่ยงอีกแล้วครับท่าน
แน่
เออ
โง่มาหารถพระเทืองอีกคือเก่า
ผู้ชม
แก่ แก่แล้วก็มีน้องไอ้ มีพ่อเทือง มีน้องนะโม
อืม
ขึ้นไปนำกันนั่น
อืม
พ่อเทืองก็เลยเอาข้าวขึ้นใส่รถ
อืม
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้นั้นเลยว่า เอิ้นน้องนะโม บักหล่ามา มาเอาเงินแม่ใหญ่สิให้เงินเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยจกเงินให้น้องนะโมร้อยหนึ่ง
อืม ร้อยหนึ่ง
แม่น บัดพ่อเทืองก็เลยเอาเงินน้องกับน้องนะโมน่ะไปไว้
อืม
บัดพากันกลับมา ผ่าป่า ขี่ผ่าวัดเก่าวัดร้างนั่นนะ
อืม
สามแต่ว่าเลขศูนย์มันแต
อืม
ศูนย์ห้าสามเลขศูนย์น่ะมันหักออก
กออก มันหักออกแล้วมันก็ตั้งแต่พุ่นเนาะแต่ต้นต้นวีค
อ๋อมันหักออกแล้ว
แม่นมื้อนั้นมันจะล่ม
พุ่น
อืมมันก็ตามอายุมันแหละเนาะค่ะมันหลายมื้อแล้วมันก็สิหักสิแตกไป
แน่
แม่น
แหน่
ซูมซูมใกล้ๆซูมให้เพิ่นเบิ่งแน่ลูก เออซูมให้เห็นชัดๆนี่ล่ะลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเอง ครับท่านผู้ชมเนาะมากก็ค่อยจัดคัดไข่เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเพราะว่าแม่บัวมีความฝันขอได้น้ำปูศรีสุโธกะได้มาขอเมื่อคืนเป็นวันพาใหญ่มาขอก็ปรากฏว่านี่ล่ะครับตัวเลขที่เพิ่นให้มาเมื่อคืนนี่แล้วก็ฝันว่าได้เขาได้สิ่งได้ของเนาะก็พิจารณาเองครับผมท่านผู้ชมยังพอเที่ยงบอกไปละครับ มักกะจัดคัดไก่เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเลขธูปที่แม่บัวเพิ่นได้จุดไว้เมื่อคืนนี้ค่ะ มันก็เป็นตัวเลขสี่เก้าห้า สี่เก้าห้าค่ะ คันท่านผู้ชมตัวใดมัก ผู้ใดมักก็จดไว้เบิ่งจดไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ค่ะจั่งใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุกตุก Channel ไว้ให้ไว้แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ตุกตุก Channel ก็ขอสวัสดีค่ะ